สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสได้จัดทำแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 และทำการซักซ้อมเมื่อเกิดการติดเชื้อในสถานศึกษานะคะค่ะ ติดตามชมเหตุการณ์ต่างๆได้เลยณบัดนี้ค่ะ รถรับส่งนักเรียนมีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคก่อน และหลังรับส่งนักเรียนเป็นประจำทุกวัน การรับส่งนักเรียนในการรับส่งนักเรียนต้องมีการวัดอุณหภูมิโดยมีครูผู้ควบคุมรถวัดอุณหภูมินักเรียนก่อนขึ้นรถและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนขึ้นรถ เมื่อนักเรียนมาถึงบริเวณหน้าทางเข้าหน้าโรงเรียนนักเรียนวัดอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิปกติครูเวรประจำวันก็จะพานักเรียนนั้นไปตาม bubble เพื่อไปยังจุดคัดกรองแต่ละ bubble ต่อไป
อยู่ bubble ไหนครับ สีส้มเจอด้านนู้นเลยครับ bubble ไหนครับ
ส้มค่ะ
สีส้มครับ
เมื่อนักเรียนวัดอุณหภูมิหน้าโรงเรียนผ่านแล้วครูเวรประจำวันจะแบ่งนักเรียนตาม bubble เพื่อเข้าสู่จุดคัดกรองของแต่ละ bubble โดยจะต้องลงทะเบียนบริเวณทางเข้าโดยสแกน QR Code ไทยชนะหรือลงชื่อในสมุดบันทึกการเข้าออก จากนั้นจะได้รับการตรวจคัดกรองโดยการตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ถ้านักเรียนมีอุณหภูมิปกติให้เดินเข้าห้องเรียนโรงเรียนได้มีมาตรการในการทำความสะอาดห้องเรียนโดยให้นักเรียนทุกห้องทุกชั้นร่วมกันทำความสะอาดทุกชั่วโมง
โอเคครับ หลังจากเรียนเสร็จชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูเน้นย้ำนะครับ อยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันทำความสะอาดนะครับ ก็คือเลื่อนโต๊ะเข้ามาชิด แล้วก็ทำความสะอาดห้องเรียนครับ
และการเข้าใช้ห้องน้ำของนักเรียนก็ได้วางมาตรการอย่างเข้มงวดโดยการแบ่งห้องน้ำเป็น small bubble โดยแบ่งเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงตาม small bubble ในการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมข้าวกล่องสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา และในส่วนมัธยมศึกษา ได้เตรียมอาหารกลางวันมาจากบ้าน โดยนักเรียนจะรับประทานอาหารที่โต๊ะนักเรียนในห้องเรียน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ นักเรียนจะนำขยะทิ้งที่ถุงดำในห้องเรียน และมีตัวแทนนักเรียนนำขยะไปทิ้งในถังขยะของ Small Bubble เมื่อนักเรียนเรียนคาบสุดท้าย นักเรียนแต่ละห้องเรียนทำความสะอาดห้องเรียน
วันนี้นะคะเราเรียนจบแล้วครับสุดท้ายครูเรียนทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ของตัวเองนะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
นักเรียนกลับบ้านได้แล้วยกเก้าอี้ให้เรียบร้อยด้วยลูก เชิญค่ะ ยกขึ้นเลยค่ะ
หลังจากที่นักเรียนทำความสะอาดห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนเดินออกมาข้างหน้าแถวที่ small bubble เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน ซึ่งทางโรงเรียนของเรานั้น ได้จัดให้มีครูเวรประจำวัน คอยจัดระเบียบเรียบร้อย คอยเว้นระยะห่าง และสำหรับนักเรียนที่ผู้ปกครองมารับ ก็ให้นักเรียนนั้นนั่งรอผู้ปกครองที่แถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หากพบนักเรียนที่มีอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียส จะถูกแยกตัวเพื่อคัดกรองจากอาการ และตรวจเชื้อโควิดด้วยชุดตรวจ ATK พบว่านักเรียนมีผลตรวจเป็นลบ แต่มีไข้ จะให้นักเรียนแยกมาอยู่ในโซน Isolation ให้ประสานคุณครูประจำชั้น แจ้งผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้าน
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง คุณครูเป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กชายมาวิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เมื่อเช้าค่ะนักเรียนได้เดินผ่านจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงเรียน แล้วผลปรากฏว่ามีอุณหภูมิสูงค่ะ คุณครูเลยนำนักเรียนไปตรวจคัดกรองหาเชื้อเบื้องต้นด้วยการตรวจ ATK ค่ะ ผลปรากฏว่าเป็นลบนะคะ แต่นักเรียนมีไข้จึงรบกวนผู้ปกครองมารับกลับบ้านเพื่อไปสังเกตอาการ และกักตัว 14 วัน หากนักเรียนมีอาการผิดปกติผู้ปกครองนะคะ พานักเรียนไปตรวจ ATK ซ้ำอีกรอบหนึ่งในระยะช่วง 14 วันนี้นะคะ สวัสดี
ส่วนนักเรียนที่ผลเป็นบวก ครูพานักเรียนมาอยู่โซน Isolation จากนั้นประสานกับโรงพยาบาลที่ทางโรงเรียนทำบันทึกข้อตกลง MOU ไว้แล้ว
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง ผู้ปกครองเป็นผู้ปกครองของเด็กชายอนาวินนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช่ไหมคะ ค่ะผลการตรวจ ATK ของนักเรียนนะคะ ผลเป็นบวกนะคะ ทางโรงเรียนจะนำตัวนักเรียนไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะอาจจะมีการหยุดเรียน 14 วันนะคะ พอนักเรียนรักษาตัวตามกระบวนการขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ให้กักตัวต่อ 14 วันนะคะ หากไม่มีอาการใดๆแล้ว ก็ค่อยกลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต2ใช่ไหมคะ โทรจากโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสนะคะ พอดีตอนนี้มีนักเรียนติดเชื้อโควิด-19 และผลตรวจ ATK เป็นบวก เดี๋ยวทางโรงเรียนจะดำเนินการส่งนักเรียนเข้ารับการรักษา ตามที่โรงเรียนของเราได้ทำ MOU ไว้กับโรงพยาบาลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางโรงพยาบาลจะดำเนินการมารับนักเรียนเพื่อไปตรวจแบบ RT-PCR เมื่อนักเรียนรักษาหายแล้ว นักเรียนจะต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วัน แล้วให้นักเรียนตรวจ ATK อีกครั้ง ถ้าผลเป็นลบให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ การดูแลคุณครูและนักเรียนกลุ่ม Small Bubble ที่มีประวัติใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ทุกคนในกลุ่มจะได้รับการตรวจ ATK เบื้องต้น กรณีผลตรวจเป็นบวก จะได้รับการรักษาเช่นเดียวกับนักเรียนที่ติดเชื้อข้างต้น กรณีผลตรวจเป็นลบ ต้องกักตัวที่บ้าน เพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วัน โดยแยกตัวจากบุคคลอื่นในบ้าน เมื่อกักตัวครบ 14 วันแล้ว ให้ตรวจอีกครั้ง หากผลตรวจเป็นลบ ให้กลับมาปฏิบัติงาน หรือเรียนแบบออนไซต์ได้ตามปกติ การดำเนินการหลังจากพบผู้ติดเชื้อ หากต้องมีการหยุดการเรียนการสอนออนไซต์ กระทันหันโรงเรียนจะกำหนดช่วงเวลาเพื่อให้ผู้ปกครอง มารับนักเรียนในแต่ละชั้น โดยแยกช่วงเวลาของการรับนักเรียนแต่ละชั้นให้ชัดเจน จากนั้นครูประจำชั้นจะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบว่ามีการยุติการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และให้ผู้ปกครองมารับนักเรียนตามเวลาที่กำหนดเพื่อลดความแออัด จากนั้นครูประจำชั้นดูแลนักเรียนให้อยู่ในความสงบ ให้ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนแก่นักเรียน แล้วเมื่อถึงเวลาที่นัดหมายผู้ปกครอง ให้พานักเรียนไปรอผู้ปกครองที่ประตูทางออก โดยมีคุณครูดูแลอำนวยความสะดวกหน้าโรงเรียน ด้านการเรียนการสอนให้ครูปรับการเรียนการสอนแบบ onsite เป็นแบบออนไลน์ on demand และ on hand จากนั้นดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแผนที่วางไว้ จนกว่าจะเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบ onsite ค่ะและสำหรับแผนเผชิญเหตุรองรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา COVID-19 ในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดปัญจทายิกาวาสก็มีแนวทางปฏิบัติเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะสวัสดีค่ะ